สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการต่ออุปกรณ์กันฟ้าผ่านะครับ อุปกรณ์กันฟ้าผ่า ให้กับ ปั๊มบาดาลระบบโซลาร์เซลล์ DC นะครับ โดยปั๊มบาดาลที่เรามาทำการสาธิตในวันนี้เป็นของมิตซูควายเหล็กครับ B03 I401 นะครับ เป็น DC บ่อ 4 ขนาดรูน้ำออก 1.5 นิ้วนะครับ พร้อมกล่องควบคุม DC Brushless 500 วัตต์นะครับ โซลาร์เซลล์ 2 แผงนะครับ ต่อแบบอนุกรม ไฟจากโซลาร์เซลล์มานะครับ เป็น DC นะครับ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ สายไฟจะมีบวกลบนะครับ P บวก P ลบนะครับ สีแดง สีแดงคือ P บวกนะครับ อันนี้คือเบเกอร์ เบเกอร์เข้ามาที่อุปกรณ์กันฟ้าผ่านะครับ ก็มีบวกลบเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์กันฟ้าผ่านะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นจุดต่อสายไฟที่เป็นต่อสายกาวลงดิน ควรจะต้องต่อลงดินที่เป็นแท่งทองแดงนะครับ เสร็จแล้ว ออกจากอุปกรณ์กันฟ้าผ่ามานะครับ คือสายไฟ 2 เส้นนะครับ ก็เข้า P บวก P ลบใน control นะครับ ตามนี้เลยนะครับ P บวก P ลบนะครับ ต่อมา เป็นสายไฟที่มาจากปั๊มบาดาลจะมี 4 เส้นนะครับ สีเหลือง สีเหลืองคือ PE PE เข้าในจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ที่เป็นน็อตตรงนี้นะครับ จะมีเขียนว่า PE นะครับ เป็นสายกาวนะครับ สีน้ำเงิน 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 เรามาเข้าสล็อต W นะครับ นี่นะครับ เข้าไปที่กล่อง control นะครับ สีน้ำตาล สีน้ำตาล สีน้ำตาลเป็น V นะครับ เป็น V เข้าตามสล็อตครับ สีดำ สีดำเป็น U ครับ เข้าตามสล็อตนะครับ ส่วน 2 เส้นนี้ 2 เส้นนี้เป็นการต่อ ในระบบลูกลอยนะครับ ระบบลูกลอย อันนี้เราจำลองให้ดูนะครับ สมมุติว่าลูกลอยอยู่ในแทงนะครับ สายไฟจะมี 2 เส้นครับผม สายไฟมี 2 เส้นนะ 1 เส้น 1 เส้น อันนี้เป็นการต่อแบบ ในแทงน้ำนะครับ ลูกลอยในแทงน้ำก็จะเข้าในจุดนี้ จุดนี้ซึ่งเป็น TH นะครับ นี่นะครับ TH อีกเส้นหนึ่งเข้าที่ COM คอมนะครับ คอม 2 เส้นนะครับผม ลองเริ่มเปิด รันนะครับ รูท่อออกขนาด 1.5 นิ้วนะครับน้ำแรงเต็มระบบนะครับ เวลาที่ถ่ายตอนนี้เป็น 10 นาฬิกาตรงนะครับแดดแรงครับ มาที่นี้ ทีนี้ถึงขั้นตอน ลูกลอยนะครับการทำงานของลูกลอยอันนี้เราสมมุติว่ามันเป็นแท้งนะครับเป็นแท้งแล้วเสร็จปุ๊บพอปั๊มบาดาลเราปั๊มน้ำเข้าไปปั๊มเข้าไปเสร็จปุ๊บพอน้ำเต็มถึงระดับลูกลอย ปุ๊บ ตัวปั๊ม ตัดการทำงานครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้น้ำล้นไม่ให้มอเตอร์ไหม้ไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวอุปกรณ์ทั้งและตัวอุปกรณ์และ มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ โอเคครับวันนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ